สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ Smart Deer จะพาคุณมาพบกับ ภัยพิบัติทั่วโลก เมื่อธรรมชาติทวงคืน การปะทุของภูเขาไฟ cumbrevieja เปรียบเสมือนปีศาจร้ายที่กำลังเกรี้ยวกราด ลาวาร้อนพวยพุ่งออกจากปล่องสู่ท้องฟ้า ธารลาวาไหลทะลักทำลายล้างเมือง เจ้าหน้าที่ใน La Palma เตือนให้ผู้คนอาศัยอยู่แต่ในบ้าน เนื่องจากภูเขาไฟ cumbrevieja ยังคงปล่อยเมฆเถ้ากระจายทั่วทั้งเมือง เที่ยวบินต่างๆถูกยกเลิก เนื่องจากเถ้าถ่านตกลงมาตามหน่วยงานท่าอากาศยาน ในขณะเดียวกัน ชั้นเรียนของโรงเรียนถูกระงับในหลายเมืองบนเกาะ ภูเขาไฟที่พ่นลาวา เถ้าถ่าน และก๊าซพิษบนเกาะสเปนมานานมากกว่า 6 สัปดาห์ นักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าการปะทุอาจใช้เวลานานถึง 3 เดือน แม้ว่าจะมีผู้คนมากกว่า 85,000 คน อาศัยอยู่บนเกาะ La Palma แต่เกาะส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบจากการปะทุของภูเขาไฟ แต่ผู้อยู่อาศัยบนเกาะยังคงตื่นตัวท่ามกลางแผ่นดินไหวหลายครั้ง รวมถึงแรงสั่นสะเทือนระดับ 5 ที่ทำให้รู้สึกได้ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆจากช่อง Smart Deer ฝากกดไลค์ กดติดตาม และชมคลิปอื่นๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ